ต้นสะเดาออกดอกเต็มต้นเลยเพื่อนนี่ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเนาะ ปล่อยวัวออกจากคอกแล้วเพื่อน บรรยากาศทุ่งนาช่วงหน้าหนาว ต้นสะเดาออกดอกเต็มต้นเลยวันนี้ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาอยู่ที่ชนบทของจังหวัดสุรินทร์อีกแล้วเนาะ บรรยากาศ การสร้างคอกวัวใหม่เพื่อน สร้างคอกวัวใหม่แล้วก็เรารีบปล่อยคอกเรารีบปล่อยวัวออกจากคอกตั้งแต่เช้าเลยวันนี้
แต่แม่
เพื่อไม่ให้เกะกะเนาะ ช่างก็กำลัง
เออตัวนั้น
สร้างคอกวัวให้ใหม่เนาะ การสร้างคอกก็จะต้องสร้าง แบ่งเป็นล็อกๆเป็นล็อกเป็นล็อกนั่นเพื่อน เพราะว่า วัวแม่ลูกกับวัวตัวผู้วัวตัวตัวแม่ก็จะต้องแยกกันต่างหากเนาะ วัวจะไม่เหมือนควายเพื่อนควายอยู่รวมกันได้แต่วัวอยู่ ล็อกเดียวกันไม่ได้เนาะเพราะว่าจะขวิดกันเพื่อนไม่ว่าจะอยู่ฝูงเป็นฝูงเดียวกันก็แล้วแต่เพื่อน ให้เพื่อนๆสังเกตดูเพราะว่าวัวเขา จะอยู่ ด้วยกันไม่ได้เพื่อนจะต้องแยกต่างหากแยกต่างหากเลยเนาะ สะเดาออกดอกเต็มต้น ช่วงฤดูหนาวเหมือนคน ไกลบ้าน ที่เคยอยู่ แถวอีสานเรานั่นเพื่อนตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ตอนนี้สะเดาออกดอกเต็มต้นแล้วเพื่อน บานเต็มต้นเลย ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็นำบรรยากาศแบบอีสานอีสาน มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพื่อ จะนึกถึงบรรยากาศเดิมๆที่เคยอยู่บ้านนอกเราเนาะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเวลาเราลงคลิปใหม่ๆอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็ จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้ง